สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เป็นเรื่องของแสงและการมองเห็นนะคะ นักเรียนทราบกันไหมคะว่า แสงมีการเคลื่อนที่อย่างไรถ้ายังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยนะคะว่าแสงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดอย่างไรบ้างนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะในคลิปนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
กันเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงกันครับ พี่มีการทดลองสนุกๆมาฝากน้องๆด้วยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่การทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของแสง น้องๆลองคลิกที่รูปไฟฉายนี้ แล้วสังเกตลำแสงที่พุ่งออกมาดูนะครับ ว่ามีลักษณะเหมือนกับภาพในข้อใด ลำแสงจากกระบอกไฟฉายที่น้องๆเห็นอยู่นี้ มีลักษณะเหมือนกับเส้นตรงเลยจริงไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่า แสงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะสิ อะแต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับน้องๆ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นก่อนที่จะสรุปอะไรก็ต้องทำการทดลองเพื่อหาข้อสรุปกันซะก่อนครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเข้าสู่การทดลองกันเลยดีกว่า การทดลองนี้มีชื่อว่า แสงเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทดลองกันก่อนนะครับ เริ่มจากเทียนไขขนาดใหญ่จำนวน1เล่ม กระดาษแข็งที่มีขนาดเท่ากันจำนวน3แผ่น เจาะรูตรงกลางในตำแหน่งเดียวกัน ดินน้ำมัน ไม้ขีดไฟ เอาล่ะครับ ได้เวลาที่เราจะมาทำการทดลองตามขั้นตอนต่อไปนี้กันแล้ว เริ่มจากขั้นตอนแรก ให้น้องๆคลิกที่กระดาษแข็งทีละแผ่น ในการทดลองนี้เราจะใช้ดินน้ำมันเพื่อยึดกระดาษให้ตั้งได้ครับ ต่อมาให้น้องๆคลิกที่เทียนไขเพื่อนำเทียนไปวางที่ปลายด้านหนึ่งของกระดาษแข็งทั้ง3แผ่น จากนั้นก็คลิกที่ไม้ขีดไฟเพื่อจุดเทียนครับ แต่ถ้าน้องๆทำเองที่บ้าน ขั้นตอนนี้ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นแสงเป็นแบบนี้นะครับน้องๆ เรามาทำการทดลองต่อกันเลยนะครับ ให้น้องๆคลิกที่แผ่นกระดาษแผ่นกลาง เพื่อเลื่อนกระดาษไปด้านข้างครับ แล้วก็มองผ่านรูที่เจาะไว้ในกระดาษเช่นเดิม สังเกตและบันทึกผลการทดลองครับ ซึ่งเราจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันครับว่าผลการทดลองที่น้องๆบันทึกได้นั้นเหมือนกับของพี่หรือเปล่า ให้น้องๆคลิกข้อความที่ตรงกับผลการทดลองที่น้องๆสังเกตได้ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกด้วยนะครับ จากการทดลองนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรานำกระดาษแข็งทั้ง3แผ่นมาตั้งเรียงอยู่ในแนวเดียวกันแล้วเราจะสามารถมองเห็นแสงจากเทียนไขได้แต่ถ้าหากเราขยับกระดาษแผ่นกลางไม่ให้อยู่ในแนวเดิมเราก็จะมองไม่เห็นแสงจากเทียนไขครับ เราสามารถสรุปได้ว่าแสงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง น้องๆจะเห็นว่าเมื่อเราเลื่อนกระดาษแผ่นกลางมากั้นทางเดินของแสงเราจะไม่สามารถมองเห็นแสงได้เพราะแสงจะไม่สามารถเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งเพื่ออ้อมกระดาษแผ่นกลางได้ครับ เรามาทำการทดลองกันต่อนะครับให้น้องๆคลิกที่กระดาษเพื่อย้ายกระดาษแข็งทั้ง3แผ่นไปตั้งไว้ที่จุดต่างๆรอบๆเทียนไขครับ จากนั้นให้มองทะลุผ่านรูที่เจาะไว้ผ่านกระดาษแข็งทีละแผ่นตามตำแหน่งต่างๆครับอย่าลืมสังเกตและบันทึกผลการทดลองด้วยนะครับ ให้น้องๆคลิกข้อความที่ตรงกับผลการทดลองที่น้องๆสังเกตได้ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกด้วยนะครับ จากการทดลองนี้เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเรานำกระดาษแข็งทั้ง3แผ่นไปตั้งอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามรอบๆเทียนไขเราก็ยังสามารถมองเห็นแสงจากเทียนไขได้อยู่ครับเราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าแสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงได้ทั่วทุกทิศทางทำให้เราสามารถมองเห็นแสงจากเทียนไขผ่านรูของกระดาษแข็งทั้ง3แผ่นตามตำแหน่งต่างๆรอบเทียนไขได้ยังไงล่ะครับน้องๆ
จากการทดลองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเรามองเห็นแสงจากเทียนไข ผ่านทางรูกระดาษทั้ง3แผ่น เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้นะคะว่าแสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงได้ทุกทิศทางนะคะ และแนวเส้นตรงที่เดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสง เราเรียกว่ารังสีของแสงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไม่มีใบงานให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆดูคลิปแล้วก็ทบทวนคลิปอีกครั้งหนึ่ง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ